สวัสดีครับแล้ว
สวัสดีครับพบกับช่องโมเกน Channel อีกแล้วนะคะ
คุณแฟนเพจด้วยครับ ทางช่องทาง YouTube Facebook เดี๋ยวเราไปเล่นหน้าบ้านกันนะครับ ไปดูกับข้าวกัน
ตอนนี้เราอยู่ซอยเอื้อ
บ้านเอื้อ
ใช่
เราจะไปดูกับข้าวกันว่ามีอะไรครับ ดูบรรยากาศหน้าบ้านครับ หน้าหมู่บ้าน
แล้วมา
บรรยากาศครับ มีสนามตะกร้อครับ
นี่เดี๋ยวผมจะไปเล่น
เลย
ไปกันเลย อุ้ยตรงนี้มันเสร็จข้าวเลย
ก็ ชมรม ปิดก่อน เกือบล้ม <laughs> อากาศเย็นๆนะครับประมาณ6 โมงครับ มันเอื้อมันโคก ปากช่องหนองสลายครับ ฮึบฮึบ บอกมันเป็นไรวะ อากาศดีมาก เด็กๆ เนี่ยเขากำลังเลิกงานกันนะครับ กำลังเลิกงานกัน รถก็เยอะหน่อย ใช่ เฮ้ยทึม ทึม เก็บหมดแล้ว กับข้าวหมดแล้วเหรอครับ หมดแล้ว
แล้วเขียวหวานถุงนึงเอาไหม
เขียวหวานถุงนึงเหรอ เอาก็ได้ครับ ครับ เนี่ยไส้กรอกคุณป้า ประจำคน ถอยมาแล้วรถลง ถอยคุณป้าก่อนถอยคุณป้าก่อน ร้อนเลย ร้อนเลยร้อน เอาผสมกันเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยว30 บาท
เนาะเราเอาเปรี้ยว
เปรี้ยวนะ ร้านประจำครับ ซื้อประจำครับตรงนี้ กรอกคุณป้า
ชอบ ชัวร์เลยชัวร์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  ชัวร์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 
ผมว่าอย่าออกถนนนะ นะบรรยากาศครับผม บ้านเอื้ออาทร นี่มีถนนนะครับ คนเลิกงานกันซื้อกับข้าวกัน นี่ครับ ร้อนๆเลยครับ คุณจะออกถนนนะ
ครับ
ร้อยครับผม
นี่วันนี้หมูกุน
กินไส้กรอกอ่ะผมจะกินไส้กรอก
ได้ใช้โก
เอาไปแล้ว
ว้า
มาแล้วมีอะไรขายน่าจะเป็นผัก
ชีรามัน
คนเยอะหน่อยครับคนกำลังเลิกงาน
มามีละ
สัญจรกันไปกันมาเนี่ยครับ ถนน นี่หน้าหมู่บ้านนะครับ บ้านเอื้ออาทรบ้านโคกหนองสลายปากช่องครับ
พ่อจะไปเล่นสวน
อยากกลับบ้านกันโอเค หนามตะกร้อครับ นี่ <laughs> ก็เป็นร้านของชำร้าน มีของสดมีผักด้วยนะครับ คนก็ออกมาออกกำลังกายกันเลิกงานหลังจากทำงาน อันนี้เป็นที่นั่งเล่นนะครับสวนนั่งเล่น คนจะไปนั่งเล่นนะ เย็นแล้วลูกยุงเยอะตรงเนี้ย ยุงเยอะ ออกกำลังกายกันครับ ห่างไกลยาเสพติด หมู่บ้านเอื้ออาทรบ้านโคก ปากช่องหนองสลายครับ
พ่อหนูเจออะไรที
โอเคครับ
มา
วันนี้มงคลพอแค่นี้ก่อนนะครับจะกลับบ้านแล้ว สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับที่ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกดหัวใจให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง
เดี๋ยว ผมไปเล่นสวนก่อนนะครับพ่อ
ขอบคุณ โอเค
ครับ พ่อ
ยุงเยอะมากเลย
ไปเล่นเลย
เป็นกำลังใจให้ช่องมงคลแฟนเพจด้วยนะครับช่องเล็กๆนะครับขอบคุณมากครับ
ยังไม่ได้